สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาพรเป็นรักษาค่ะ ชื่อเล่นชื่อทายค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ในฝ่าย Warehouse ค่ะ
ค่ะน้องทายน้องทายรู้จัก Life Saving Rules หรือกฎหลักพิทักษ์ชีวิตไหมคะ
รู้จักค่ะ Life Saving Rule หรือกฎหลักพิทักษ์ชีวิต เป็นกฎด้านความปลอดภัยที่พนักงานและผู้รับเหมาทุกคนจะต้องปฏิบัติตามเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ และรักษาความปลอดภัยในการทำงานค่ะ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อค่ะ
ช่วยอธิบายกฎหลักพิทักษ์ชีวิตสักหนึ่งข้อให้ฟังได้ไหมคะเอาเป็นเรื่องการตกจากที่สูงก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับกฎเกี่ยวกับการตกจากที่สูงมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งต้องสวมใส่เข็มขัดนิรภัย และเชือกนิรภัย หรือสายช่วยชีวิตทุกครั้งเมื่อทำงานบนที่สูงตั้งแต่ สอง เมตรขึ้นไปค่ะ ข้อ สอง ต้องมีเอกสารประเมินความเสี่ยงหรือ เจ เอส เอ แนบกับใบอนุญาตทำงาน และหัวหน้างานต้องสื่อสารให้กับผู้ปฏิบัติงานเข้าใจถึงอันตรายก่อนเริ่มงานค่ะ ข้อที่ สาม ต้องมีหัวหน้างาน เจ้าของงาน หรือผู้ควบคุมงานที่ได้รับความมอบหมายจาก ที พี เอ คอยตรวจสอบหน้างานอย่างใกล้ชิด เมื่อมีการทำงานที่มีความเสี่ยงสูงประเภทนี้ค่ะ อยากฝากสั้นๆว่า หยุดตกป้องกันก่อนสายค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ